กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ จะพาไปตกปลานะครับ ด้วยมอไซค์คู่ใจคันนี้นะ วันนี้จะไปตกปลาจีนนะครับ เราติดตามดูแล้วกันนะว่าจะหมานหรือเปล่านะครับวันนี้ บรรยากาศฝนตกนิดๆนะครับวันนี้ กำลังเดินทางนะครับ บ่อแถวแถวบ้านนะครับ เหนือสุดในสยามนะครับอำเภอแม่สายนะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสิบนาทีนะครับ นี่แยกไฟแดงสะพานแห่งที่สองนะไทยเมียนมานะครับอำเภอแม่สายนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ่อเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตเดินทางแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาตกปลาจีนนะครับหรือว่าปลาสงนะฮะ ปลาจีนหรือว่าปลาสงนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเก็บค่าบำรุง สถานที่นะครับประมาณหนึ่งร้อยบาทนะสี่คัน สี่คันเบ็ดนะ ปลาที่เราตกได้ก็คือเอากลับบ้านได้เลยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอาหารก่อนนะฮะอาหารว่ายังไม่ได้เตรียมนะครับ โอเคครับ ชุดแรกครับ เหยื่อแข็งเกินไป ยังไม่ได้ตัวนะครับ ชุดแรกนี่เหยื่อมันแข็งเกินไป เปลี่ยนนะชุดสองครับ เหยื่อยากหน่อย ตัวแรกครับตัวแรก นะครับ ปลาจีน ตัวเล็กครับ ตัวนี้ตัวเล็ก โอเคครับเดี๋ยวใส่กระชังก่อน ย้ายที่แล้วครับย้ายที่ อยู่ทางโน้นตั้งแต่เช้า ปลาจีนตัวเล็ก ตัวเดียวครับ เซียนหนุ่มมาตอนบ่าย ได้ไปสามตัวแล้วครับ ก็เลยย้าย ย้ายมาอยู่กับเซียนหนุ่ม เดี๋ยวเราชมกันต่อไปครับว่าจะได้กี่ตัววันนี้ เซียนหนุ่มครับอัดแล้วครับวันนี้ โอ้ ตกใจหมดว่าจองล่ม โอ้ยมาง่ายได้ไงวะ ยกขึ้นแล้วเนาะ ดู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 กันมันเกาะปากคอ เอามาตั้งแต่เจ้าครับในตัวเดียวครับ <laughs> หนุ่มมาบ่ายสอง หยอกไปสามตัวแล้วครับ คนหมานมันถึงหมานเตะนะครับ ยกได้กับหนุ่มว่าไป มาแล้วครับมาแล้วครับ มา มามามา อืม นั่นละเฮ้ย อ๋อมันเกาะหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปปรมาทมันได้ <laughs> ไปปรมาทมันได้ มาแล้วครับ โอ้ใหญ่อยู่นะ โอ้ โลป่ายมันครับ นี่ครับคนหมานคนหมานคนหมานถึงหมาน <laughs>
นี่ เห็นวางให้ห้ามตักนะ เอาให้ ขึ้นมา โอ้ย ปลาเพื่อง
อ๋อครับจริงเหรอ
ปลาเมื่อ
มาเพื่อเลยอะ
เด็ก
โอ้โหบัตรอันเดียวเลย โอ้ไม่กอก นุ่มนุ่ม ลึกมานี่ โอ้ได้อยู่
ลึกอยู่
เออ อันนี้มาไงวะนุ่มป่ะ นี่มาไงเจ๊
ดูแล้วค่ะ
ลุดลุด
นี่รุดพอดีเลย
โอ้ตายแล้ว พอๆกันนะ
โดน เดี๋ยวมาแล้วฟ้าเนี่ย
มาแล้วครับ ตักแหมแล้วตักแหมแล้ว ลงเรายิงขึ้นมาหมดอ่ะ เฮ้ยว่าวิ่งเข้าฝั่งจะอันวะ อ่ามึงเอ้ยผมมองคันนี้ โอ้ โอ้ ว่าบินเลยวะ มาเอาไปแล้วครับหนึ่งตัว ได้โลครึ่งเหมือนกัน ไม่ได้ยังไง โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้เจอกันหนุ่มป่ะ ติดตายเลย โอ้ ไปไหน โอ้กล้องไม่เห็นนี่ไข่แตกแล้วไข่แตกแล้ว บรรยากาศยามเย็น รถเก๋งขาวครับ ลุงใส่ เซียนปลานะ เซียนหนุ่มเอาอีกแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไหน โอ้ โอ้ตายครับมา โอ้ โอ้นี่โอ้เนอร์ สายเบสเตอร์ไปทางคุณอ่ะ ไกลไส้กะ ไกลไส้หน่อยนะ กินสองคันซ้อนครับกินสองคันซ้อน
ว่าแล้วทำดิ้นได้
กินสองอันติดเลยครับ ใช่ใช่ มีไซส์สวยครับ กินสองอันซ้อน <laughs>
แล้วอันนี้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 ไอ้ยังมา ไอ้ยังนี่ ฮะ เฮ้ยอันนี้ไอ้ยังมันดึง
นี่อยู่นี่ถอยถอยถอยเลยลุง
ใช่อันเนี้ย